ท่วมแน่ พายุพุ่งเข้าอีสานทั้งลูกก่อนเข้าเหนือ มรสุมแรง ฝนตกหนักทุกภาค ห้า วันรวด สวัสดีค่ะ วันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ณ ขณะนี้หลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยของเราต้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวัง ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ เนื่องจากมีการก่อตัวของพายุดีเปรสชันลูกใหม่ ที่คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบบเต็มๆทั้งลูก จะส่งผลกระทบทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อีกทั้งจะมีลมกระโชกแรง อาจทำให้หลังคาปลิวได้ หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือทั้งลูกเช่นเดียวกัน ลักษณะดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงไหน แนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด พื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ล่าสุดพายุดีเปรสชันได้หมุนวนทวนเข็มนาฬิกาเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศเวียดนามมากขึ้น โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอาจมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุโซนร้อน เมื่อทวีกำลังแรงขึ้นถึงพายุโซนร้อน จึงจะมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ จากโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ โดยจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากทั้งในบริเวณภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนกลางของภาค ที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร เลย อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม และร้อยเอ็ด บางพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังในจุดนี้รวมทั้งให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงพัดเข้าหาพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้บริเวณภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายกระยองชลบุรีจันทบุรีและตราดรวมถึงภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันได้แก่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งคลื่นลมจะมีกำลังแรงโดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรเลยทีเดียวขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ระยะนี้หลายสาเหตุปัจจัยยังคงวนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนตกชุกหนาแน่นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนในทุกภาคขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิดหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่เนื่องจากพายุดีเปรสชันได้เริ่มเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามมากขึ้นส่งผลเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมประจำฤดูฝนให้พัดด้วยกำลังแรงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคใต้โดยมีร่องมรสุมหรือร่องฝนที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเหตุทำให้ในวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ จากนั้นในช่วงเย็นกลุ่มฝนจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นโดยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณฝั่งรับลมมรสุมและพื้นที่ที่ร่องมรสุมพาดผ่านอันได้แก่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงดึกของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้จากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสกระแสลมมีความแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส กระแสลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ระยะนี้คลื่นลมมีกำลังแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจเกิดขึ้นได้ในทุกภาค เน้นย้ำแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ท้ายเขื่อน และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ รวมถึงพื้นที่ชุมชนเมือง ให้ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม จะส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม และน้ำล้นตลิ่ง ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน ผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ